ชิบหายและ งานเข้าพวกพี่ใหญ่แล้วครับ บรรลัยและทีนี้ โอ้โห พวกพี่ใหญ่ซวยแล้วครับไอ้พวกแอตโตนมาตลบหลังนะ ไม่นะไททันคาเมล่าแมนพี่โด พี่โดของเรา เอาละครับผมผู้ชมในที่สุดคุณ dapuqboom ก็จะได้ลง Skibidi Toilet อี พี ที่ เจ็ดสิบสี่ แล้วนะครับ หลังจากที่เรารอกันมานานถึง สาม สัปดาห์นะ ในตอนนี้ที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่นะครับ เหลือเวลาอีกประมาณ ยี่สิบห้า นาทีคลิปจะฉายนะครับ เดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนคลิปฉายเลยแล้วกัน นับถอยหลัง สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง Let's go ครับผม โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น อาโดทีวีแมน Let's go จะไม่ค่อยพูดอะไรเยอะแล้วกัน จะแบบตั้งใจดูมาก โดนสะกดจิตเหรอครับ โอ้โห โคตรตึงเลยตัวนี้ อือหือ ว้าว พูดได้คำเดียวคือว้าวมาก Get out อือหือ ชาโดอย่างโหด เฮ้ย มนุษย์ อ๋อ มันใช้เสียงในการควบคุมครับ ที วี Woman สว่านกับนาฬิกา โอ้ไอจีเหลี่ยมแอบพัฒนาอาวุธใหม่ครับ รอดูร่างไอจีเหลี่ยมได้เลย อ๋อ นี่ไงครับคนดูฉากที่อยู่ในคลิปช็อตที่คุณบูมได้ spoil มานะ เนี่ย tag team พร้อมลุย ไอหน่วยสว่านน่าจะตายตั้งแต่ อี พี ที่แล้วก็ยังไม่ตายนะ ยังมีชีวิตรอดมาอีก เรียบร้อยตากล้องเรา ได้เวลาบุกโจมตี อ่ะ พี่โดก็จะขอลุยด้วย ไม่ใช่สำหรับคนพิการอย่างพวกแกสองคนนะ กลับบ้านไปซะ <laughs> จากคลิปช็อตไง พี่โดให้ไอ้สองตัวนี้กลับบ้านนะครับ ไม่ใช่พี่โดดิพี่วืด เออ พี่แดงเราเศร้าเลยนะ ไม่อยากกลับบ้านอยากจะอยู่ช่วย อ่า สงครามจะสิ้นสุดในวันนี้นะ ฮะ โอ้โห งานเข้าแล้วครับ แอตโตใช่ไหมเมื่อตะกี้เนี่ยร่างอัปเกรดใหม่ด้วย ปึ๊บ มีแว่นตากันแสงด้วยทีนี้ ชิบหายแล้ว งานเข้าพวกพี่ใหญ่แล้วครับ บรรลัยและทีนี้ โอ้โห พวกพี่ใหญ่ซวยแล้วครับไอ้พวกแอตโตนมาตลบหลังนะ ไม่นะไททันคาเมล่าแมนพี่โด พี่โดของเรา พี่โดไม่นะ อย่านะพี่โด อย่าเป็นอย่างที่คิดนะจะเศร้ามากเลยนะ อย่าบอกนะ ไม่อยากจะคิดเลย ถ้าพี่โดตายเนี่ยผมบอกแล้วผมน้ำตาไหลแน่นอนนะ